DeSiS Clinic
สวัสดีค่ะ คุณหมอน้องจากณัฐวรรณคลินิกนะคะ วันนี้นะคะ หมออยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะคะ ในงานประชุมวิชาการของสมาคมศัลยกรรม และเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยประเทศไทยค่ะ ในงานนี้นะคะ หมอได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรนะคะ ในการขึ้นบรรยายนะคะ เกี่ยวกับการรักษาไขมัน2ชั้นบริเวณใต้คางนะคะ หมอได้พูดถึงนวัตกรรมใหม่นะคะ ในการใช้เครื่องไตเดิมนะคะสำหรับที่จะสลายไขมันแล้วก็กระชับเหนียงค่ะ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
สมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยประเทศไทย และสมาคมคลินิกไทย ได้จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 และประชุมวิชาการ The First Academic Performance Presentation of New Wave TACS Member ในงานนี้คุณหมอน้องได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรขึ้นบรรยายในการรักษาไขมันสองชั้นใต้คาง คุณหมอน้องได้บรรยายถึงนวัตกรรมใหม่ในการใช้เครื่องไตเดิม ในการสลายไขมันเหนียงใต้คาง
ขอบคุณค่ะ
และในงานก็จะมีบูธจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ผ่าตัด และอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์เสริมความงามกันด้วยนะครับ คลิปในงานของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณหมอน้องจะไปบรรยายที่ไหน ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ DeSiS Clinic สวัสดีครับ